ทีนี้พาไปแลผู้สูงอายุชาวหาดใหญ่กันบ้างค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเขาปลื้มเลยนะคะ เพราะว่ารัฐเนี่ยโอนเบี้ยยังชีพเพิ่มค่ะ แบบพิเศษนะคะจ่ายย้อนหลังเนี่ยเซเดือนค่ะ บรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจค่ะ หลังเทและวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ รัฐบาลเขาก็ได้มีการโอนเบี้ยยังชีพพิเศษนะคะ ให้กับผู้สูงอายุ โดยจ่ายย้อนหลังเนี่ยเซเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษายนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มจำนวนอีก หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนตามช่วงอายุค่ะ ในโครงการจ่ายเบี้ยช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ เพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจค่ะ ระยะเวลาเพียงหกเดือนนะคะ ไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้บรรยากาศค่ะที่ตู้ เอ ที เอ็ม ภายในธนาคารกรุงไทยสาขาปุณการมอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ นี่มันอย่างที่เห็นเลยนะคะ มีบุตรหลานเนี่ยค่ะพาผู้สูงอายุมากดเบี้ยแล้วก็เช็คบัญชีนะคะ
ครับ
พร้อมกับอัพสมุดบัญชีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยค่ะ
โดยผู้สูงอายุในพื้นที่ครับบอกว่าดีใจและปลื้มใจเป็นอย่างมากที่รัฐเพิ่มเบี้ยยังชีพพิเศษให้ในสภาวะสินค้าของกินของใช้พากันขึ้นราคา
ค่ะ
ซึ่งเงินที่ได้มานะครับก็จะนำไปซื้อของกินของใช้ที่จำเป็นรวมถึงส่วนหนึ่งจะนำไปทำบุญสร้างกุศลด้วยและก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทางนี้โครงการดังกล่าวหากร่วมกับเบี้ยยังชีพเดิมที่ได้ในเดือนนี้นะครับผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเงินรับเบี้ยนะครับรวม หนึ่งพัน บาทด้วยกัน
ค่ะ
อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเบี้ยรวม หนึ่งพันสามร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเบี้ยรวม หนึ่งพันหกร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยรวม สองพัน บาทนะครับซึ่งเงินพิเศษสองงวดที่เหลือจะจ่ายทุกวันที่ สิบเก้า ของเดือนสิงหาคมและกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็ได้ยิ้มกันได้ได้ปลื้มกันเราเอาเบียร์เนี่ยก็คือไปเสิร์ฟของกินของใช้ให้ลูกหลานในบ้านนะคะนี่จ่ายย้อนหลังสี่เดือนต้องบอกว่าทางฮักวันที่ว่าจ่ายเบียร์เนี่ยหน้าตู้ธนาคาร
ใช่ครับมันครับ อืม ครับ มัน
เอ ที เอ็ม เนี่ยก็คือเต็มทีเดียวต้องมีกัน
ใช่ครับ ทุกวันที่สิบเก้านะครับ
ใช่บ้างต้องมีการไปเช็คว่าค่าละไม้นะค่าละไม้ตั้งตารอกันเลยทีเดียวนะคะ
<laughs> มันครับ